ลิซ่าค่ะ อัพรูปอีกแล้วนะคะ สงสัยว่าจะถ่ายเก็บสต็อกเอาไว้หลายภาพค่ะ แหมแต่ขอแซวหน่อยได้ไหมคะเนี่ย ทำไมนะคะ ไปทานข้าวกับสองสาวต่างค่ายค่ะ อย่างมินนี่และก็มิยอนนะคะ G Idle ค่ะ จำเป็นจะต้องเท่ขนาดนี้เลยเหรอคะ ต้าวลิส แหมหล่อมากๆเลยค่ะ เท่มากเลยนะคะ คุณผู้ชม คงจะจำกันได้ใช่ไหม เมื่อวันก่อนค่ะที่มินนี่นะคะ เธอก็เพิ่งมาอัปเดต ไอ จี Story ค่ะ ว่ามีการไปกินปิ้งย่างนะคะ พร้อมกันกับน้องลิซ่าแล้วก็มิยอนค่ะ มานะคะ ก็ลิซ่าค่ะใส่ชุดชุดนี้ละค่ะ ที่ออกไปเดทกับสาวๆนะคะ ซึ่งลุคนี้ค่ะ ราคาก็ไม่ธรรมดานะคะ กางเกงยีนตัวนี้ค่ะ เป็นของแบรนด์เวียดเมนค่ะ ที่มีการ collab นะคะ ร่วมกันกับรีวายค่ะ สนนราคานะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยค่ะ ก็อยู่ที่ราวๆนะคะ สี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ ส่วนเสื้อยืดแขนยาวสีเทานะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็อยู่ที่ราวๆประมาณ หมื่นกับห้าร้อย นะคะ ส่วนแหวนและก็สร้อยค่ะ ก็เป็นของแบรนด์ของบูการีทั้งนั้นนะคะ รวมๆกันแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ล้านนิดๆนะคะ ซึ่งงานนี้ค่ะทำเอาบูการีนะถูกใจมากๆค่ะ จนฝ่ายการตลาดแล้วก็ประชาสัมพันธ์ของบูการีในเกาหลีนะคะ อย่างคุณมิมิลลีค่ะ เธอก็รีบเอารูปภาพรูปนี้นะคะของน้องลิซ่าค่ะ เอาไปอัปเดตนะคะ ลงใน ไอ จี Story ของเธอกันเลยทีเดียวค่ะ แต่แหวนวงที่น้องลิซ่าใส่เนี่ยวงนี้ก็สวยมากๆนะคะ แค่วงนี้วงเดียวค่ะ ก็ปาไป หกแสน กว่าบาทแล้วนะคะ คุณผู้ชม ส่วนร้านที่น้องลิซ่าไปนั่งค่ะ มีชื่อร้านว่าโกเซนนะคะ บรรยากาศหน้าร้านค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ พอเข้าไปด้านในค่ะ ก็จะมืดๆสลัวๆสักหน่อยค่ะ ภาพที่หามาได้มันก็เลยจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้แล้วกันค่ะ แหมแต่ก็ไม่อยากจะแซวเลยนะคะ ว่าต้าวลิสของเราค่ะ ก็เข้าใจเลือกร้านนะคะ พาสาวไปดินเนอร์ทั้งทีค่ะ ก็เลือกร้านได้แบบว่า <laughs> นะ ประมาณนี้กันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งร้านร้านนี้ค่ะ ก็เป็นร้านดังซะด้วยนะคะ เห็นเขาบอกว่าก็มีเมนูนะคะ ที่เป็นเมนูแนะนำค่ะ ของ จีมิน บี ที เอส ด้วยนะคะ ก็เป็นเมนูนี้ค่ะ หน้าตาก็น่าทานมากๆนะคะ เป็นไก่ เออ แล้วก็มีมายองเนสด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งถ้าใครไปมีโอกาสก็ลองไปตำกันดูนะคะ อ่ะ แอดก็เอาบรรยากาศนะคะ ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในของในร้านเอามาให้ดูด้วยเลยแล้วกันนะคะ ก็บรรยากาศคร่าวๆก็ประมาณนี้ค่ะ ก็หวังว่าจะชอบนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า